เลอะ นี่ ได้เวลาไปกรอกน้ำแล้ว เอา คาบตะกร้าขึ้นมา คาบขึ้นมา เออ เดี๋ยวไปกรอกน้ำแล้ว มา ไป เอาไปข้างนอก ไป ไปข้างนอก โอ้ย แล้วใครกินหกอะ นั่งลง นั่งลงลูก เอา มา เอามา เอามา เออ เก็บใส่เลย ไปกรอกน้ำก่อนเลยนี่ มา เอามา มา เดินมาดิ โอ้โห จับไม่ตรงๆ คาบไว้ดีๆ เออ มา เอามา เอามา เดินมา เดี๋ยวเอาไป เอา ล่วง กรอกน้ำในบ้าน แก้วนี้ด้วย เหลืออะไรอีก เอ้า ลืมเอานมไปแช่ให้ เอา โอเคยัง ไป เอาเข้าบ้าน เอาเข้าบ้าน เอาไป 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 ไป ไป ไฟก็ไม่เปิด นี่นะครับ มา เอามา เอามาให้พ่อดิ เอามา นี่นั่งตรงนี้นี่นะครับ ตักน้ำ นั่งลง นั่ง นั่งลงดิ นั่งลงก่อนดิ อ๋อ มันมืด โอเค โอ้โห เก่งจังเลยวะ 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 เก่งมากเลย กรอกน้ำ ได้เวลากรอกน้ำ ใช้หน่อย ทำน่าสงสารใส่